หากใครประทับใจกับความหลอกหลอนและวิธีการเล่าเรื่องแบบขั้นสุดใน The Haunting of Hill House ที่ฉายทาง Netflix มาแล้ว ก็ต้องรู้สึกตื่นเต้นกับ The Haunting of Bly Manor หรือ Bly Manor บ้านกระตุกวิญญาณ ว่าจะต้องมีความน่ากลัวเป็นทวีคูณ ครั้งนี้ไมค์ แฟนาแกนยังคงขึ้นแท่นโปรดิวเซอร์เขียนบทเองและกำกับเอง จากประสบการณ์ที่เคยสร้างมานั้น น่าจะสร้างความหลอกหลอนแบบทวีคูณให้กับ Bly Manor ได้ไม่น้อย เชื่อว่าหลายคนคงจะคาดหวังว่านี่น่าจะเป็นซีรีส์สยองขวัญขั้นสุดอย่างแน่นอน The Haunting of Bly Manor เปิดเรื่องมาด้วยบรรยากาศงานแต่งงาน ในคืนวันงานเลี้ยงนั้น เจ้าสาวและบรรดาแขกนั่งล้อมวงกันเล่าเรื่องผี ผู้หญิงรุ่นใหญ่คนหนึ่งเล่าว่าเธอมีเรื่องเล่าเช่นกัน แม้จะไม่ได้เจอด้วยตนเอง แต่ก็มีความน่ากลัว และมันไม่ใช่แค่ผีตัวเดียว มันเป็นผีหลายตัว โดยเรื่องนั้นเกิดขึ้นที่ลอนดอนประเทศอังกฤษในปี 1987 เครตันครูสาวคนหนึ่ง เดินทางไปที่ลอนดอนเพื่อใช้ชีวิตแบบสันโดษ เธอทำงานในคฤหาสน์หลังหนึ่ง โดยท่านลอร์ดเฮนรี่เกรฟเป็นผู้ว่าจ้างให้เธอเลี้ยงหลานสองคน เธอต้องทำงานเต็มเวลา กินนอนอยู่ที่นั่น อยู่ในบรายคฤหาสน์หลังงาม ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวในชนบท อยู่กับไมค์และฟอร่า เด็กสองคนที่มีบางอย่างที่ไม่เหมือนกับคนอื่นทั่วไป เป็นเด็กที่พ่อแม่เสียชีวิต และรวมถึงพี่เลี้ยงคนเก่าที่ตายอย่างปริศนาในคฤหาสน์หลังนั้น เมื่อเครตันเดินทางมาถึงคฤหาสน์เธอก็ได้พบกับไมค์และฟอร่าสองพี่น้อง ซึ่งดูจะเป็นเด็กที่ปกติดี น่ารัก สดใส ร่าเริง มีมิตรสัมพันธ์ที่ดี และพบกับแม่บ้าน พ่อครัวและคนสวนที่ดูปกติดีทุกอย่าง เธอรู้สึกอบอุ่นมากเมื่อเดินเข้ามาในบราย ในคืนแรกที่เธอเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์นั้น ก็มีบางอย่างทำให้เธอแปลกใจเช่น รู้สึกว่าเด็กทั้งสองคนนั้นเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ ฟอร่าน้องคนเล็ก เหมือนว่าจะสื่อสารกับอะไรบางอย่างได้ แถมบ้านตุ๊กตาของเธอนั้นยังมีตุ๊กตาอยู่จำนวนมาก การจัดวางตุ๊กตานั้นก็ต้องอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ ห้ามมีการเคลื่อนย้ายเด็ดขาด แต่ที่ประหลาดใจที่สุดก็คือฟอร่าได้ให้เครตันสัญญาว่าเมื่อเข้านอนแล้ว ตอนกลางคืนห้ามออกมาเดินนอกห้องอย่างเด็ดขาด และจะต้องอยู่ในห้องนอนจนถึงตอนเช้า แต่แน่นอนล่ะครับเครตันไม่ทำตามอย่างแน่นอน เธอไม่หลับเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างเรียกร้องให้เธอออกไปจากห้อง จากนั้นเรื่องราวความสยองขวัญก็ค่อยๆเผยตัวออกมาเป็นลำดับ ทุกอย่างนั้นมันเกิดขึ้นจากคำสาปบางอย่างในคฤหาสน์หลังนี้ ซึ่งความสยองขวัญนั้นเองจะทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในบรายรวมถึงเครตันจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปตลอดกาล Bly Manor เป็นซีรีส์ที่เสียเวลาแนะนำตัวละครและปมปัญหาต่างๆแทบจะตอนละคนเลยครับ ซึ่งในช่วงตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 4 นั้นทำให้รู้สึกว่ามันช้าและอึดอัดเกินไปหน่อย หลายจังหวะที่ทำให้รู้สึกว่าดูแล้วนั้นง่วงนอนและออกไปทางน่าเบื่อครับ หลายคนอาจท้อและเลิกดูกลางคันไปเลยก็ได้ครับ ตัวของเครตันนั้นเป็นตัวแทนของคนดูครับ เราจะรู้เรื่องราวทุกอย่างจากประสบการณ์ของเธอแทบทั้งสิ้น เริ่มต้นจากการที่เครตันเธอเห็นผีตนหนึ่งซึ่งตามเธออยู่ตลอดเวลา และจะเห็นจากการสะท้อนในกระจกเกือบทุกครั้งเลยครับ เธอคือตัวละครที่เข้าสู่หนังสยองขวัญทุกอย่าง ถ้าห้ามไม่ให้ไปไหนเธอก็จะไป ถ้าห้ามเข้าส่วนไหนของคฤหาสน์เธอก็จะเข้า ถ้าไม่ให้เธอทำเธอก็จะทำ ถ้าสั่งให้เธอทำอะไรเธอก็จะไม่ทำ แถมยังมีนิสัยชอบสอดรู้สอดเห็นแบบขั้นสุด ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้จะเป็นพฤติกรรมที่ทำให้คนดูได้รับรู้ไปพร้อมกับตัวละครเคตันว่าคฤหาสน์บรายนั้นมีความลับอะไรซ่อนอยู่ครับ ซีรีส์เล่นกับความมืดและความเงียบได้ค่อนข้างเก่งมากครับ ดึงอารมณ์คนดูให้เข้าสู่ภาวะความหวาดกลัวได้เก่งมาก ใช้บรรยากาศได้เก่งมากๆ มุมมองของบ้านทุกห้อง รวมถึงสวนของบ้านนั้นก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างดี มีความลับซ่อนอยู่อย่างมากมายให้เราค้นหาครับ แต่ก็เสียดายมากครับที่ซีรีส์นั้นไม่สามารถสร้างความน่ากลัว ไม่หลอกหลอน ไม่ลุ้น และไม่ใช่หนังผีด้วยซ้ำ กลายเป็นหนังอารมณ์ลึกลับซับซ้อนมากซะกว่าครับ หลายคนก็ดูแล้วรู้สึกผิดหวังกับการคาดหวังว่าจะมีความสยองขวัญ ซึ่งแน่นอนว่า The Haunting of Hill House นั้นมันมาทางนั้นแบบขั้นสุดจริงๆ จึงไม่ผิดที่ใครหลายคนจะคาดหวังว่า The Haunting of Bly Manor นั้นจะเป็นเหมือน The Haunting of Hill House และเมื่อไม่เป็นดั่งใจก็ผิดหวังครับ หลายคนทิ้งกลางทางไปเลยก็มีครับ การออกแบบผีก็ค่อนข้างใช้ได้ครับ ในบ้านนี้มีผีหลายตัว แต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือผีสาวจากบ่อน้ำที่เธอจะเดินเข้ามาในบ้านในช่วงเวลาเดิมเสมอ ผีตัวนี้จะไม่ได้พูดได้จาอะไรเลยครับ ไม่แสดงสีหน้าอะไรทั้งนั้น แต่พฤติกรรมของเธอนั้นน่ากลัวมากครับ แต่ก็ยังมีสิ่งที่ปลอบใจได้ก็คือผู้กำกับเริ่มปล่อยของในตอนที่ 5 มีวิธีการเล่าเรื่องที่ดีขึ้นตัดสลับดีและเริ่มเฉลยในหลายปมมีความสนุกมากขึ้นครับซึ่งหากใครปิดทิ้งไปตอนที่ 4 นั้นผมก็คิดว่าน่าจะเสียดายมากเลยครับสำหรับตัวผมแล้วแม้เรื่องนี้จะไม่ได้นำเสนอในแง่ของหนังสยองขวัญแต่ด้วยกลวิธีการเล่าเรื่องที่ชาญฉลาดและการตัดต่อการลำดับเรื่องก็ทำให้เห็นว่าไมค์เฟนแกนนั้นคือคนที่เล่าเรื่องเก่งที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียวครับและในเรื่องนี้แม้จะมีจุดเอื่อยๆเหนื่อยๆไม่น้อยครับแต่เขาก็ยังเหมาะสมกับคำที่สตีเฟนคิงเคยพูดเอาไว้ว่าการเล่าเรื่องของเขานั้นใกล้เคียงคำว่าอัจฉริยะครับสำหรับผมแล้วแม้เรื่องนี้จะไม่ได้นำเสนอในแง่มุมสยองขวัญแต่มันก็งดงามราวกับงานวรรณกรรมชั้นดีที่มีความสละสลวยด้วยการใช้ถ้อยคำที่สวยงามความพิถีพิถันมีความดีงามในแง่ปรัชญาของหนังที่ว่าด้วยการยึดติดทิฏฐิการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเต็มไปด้วยกิเลสมีความโรแมนติกและสะเทือนอารมณ์ใช้ได้เลยครับและถ้าหากคุณดูจนจบจะรู้เลยว่าผู้กำกับนั้นเขาตั้งใจให้หนังเรื่องนี้อยู่ในทิศทางไหนเพราะเขาได้ใส่เข้าไปในหนังในบทสนทนาอย่างชัดเจนเลยครับ ถ้าเราจะเอาแต่ความสยองขวัญเราอาจข้ามความงดงามที่เขาตั้งใจบรรจงใส่ไว้ตลอดเรื่องและมันส่งผลต่อตอนจบอย่างมหาศาลการใช้สีของซีรีส์นั้นก็มีความงดงามคุมโทนได้ดีมีความฟุ้งกระจายเหมือนอยู่ในความฝันมันดึงให้อารมณ์เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นอะไรกันแน่คือความจริงและหนังเขาต้องการให้เรารู้สึกว่าเป็นแบบนั้นจริงๆครับ ชอบตอนที่เขาเล่าเรื่องย้อนกลับไปในช่วงต้นเหตุของเหตุการณ์อาถรรพ์ในบ้านหลังนี้ทั้งหมดครับ ชอบวิธีการสรุปของเรื่องที่เขาขยี้อารมณ์และความรู้สึกของตัวละครได้ดีมากทำให้เห็นว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคฤหาสน์บายนั้นมันส่งผลต่อตัวละครหลักของเรื่องอย่างไร หากคนดูนั้นยึดติดอยู่กับว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นหนังผีสยองขวัญที่จะเอาแต่ความน่ากลัวเป็นสรณะคุณอาจข้ามที่จะได้สัมผัสความดีงามจาก The Haunting of Bly Manor แน่นอนครับ ดังนั้นทาง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Haunting of Bly Manor ไว้ที่ 7 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามก่อนจะจากกันไปขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจดีๆในการสร้างคลิปครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ